สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ challenge
กินมาม่าเผ็ดเกาหล
กินมาม่าเผ็ดเกาหลี
ี วันนี้เรามีผู้แสดงตัวด้วยค่ะก็คือมะเฟือง
<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปทำมาม่าเผ็ดเกาหลีกันเลยค่ะ
แกะด้วยไปกันเลยค่ะ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยนะคะน้องๆ
แต่เรา โอ้โหเขามีส้อมมาให้ด้วยค่ะ
มีส้อมแล้วมีอะไรอีกคะ
มีถ้าส้อมทำไมเนี่ยคะ
โอเค
จื้อ
แล้วมีอะไรอีกข้างใน
มีเครื่องปรุ
มีเครื่องปรุง มีเครื่องปรุง2ซอง
ง
แล้วก็มี
มาม่า
มาม่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่มะนาวแกะเครื่องปรุงใส่นะคะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเทเครื่องปรุงกันเลยนะคะ
เผ็ดมากเลยค่ะเนี่ย
เผ็ดมาก โอ้ยพริกเยอะมาก ไหนพี่นาวให้เพื่อนๆดูหน่อยพริกเยอะไหม
เยอะเลยค่ะ
โอ้โหพริกเยอะมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะค่ะ เทเลยค่ะ
อันนี้น้ำมัน
น้ำมันใช่ไหมคะอันนี้ โอเค เดี๋ยวแม่ส้มไปกดน้ำร้อนให้พี่มะนาวนะคะ เด็กๆถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ด้วยให้ผู้ใหญ่กดนะคะ อย่ากดน้ำร้อนเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ส้มจะกดน้ำร้อนให้พี่มะนาวก่อนนะคะ เติมน้ำร้อนใส่ลงไป พี่มะนาวจะรอดไหมเนี่ย ดูเผ็ดมากเลย เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้สัก3นาทีก่อนนะคะน้องโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครบเวลา3นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่มะนาวเปิดให้ดูนะคะ ว่ามาม่าเผ็ดของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
โอ้โห พี่มะนาวจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่มะนาวจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้พี่มะนาวชิมกันเลยค่ะ
เติมน้ำก่อนนะคะ
เตรียมน้ำด้วยเหรอคะ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ลองเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างพี่มะนาว ได้ไหม
ได้ คำหนึ่งให้ขอเผ็ด10 1 เต็ม
ฮะ
10
1 เต็ม 10แค่1 เต็ม
พอไหวอยู่
10เหรอเอาพอไหวเหรอคะ โอเค เอาต่อไหม
เอาค่ะ
เอาต่อนะ อ่ะ อุ้ย เป็นยังไงบ้าง คำต่อไปเป็นยังไงบ้าง ยังไหวไหม ยังไหว
เอาเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
ก็โซน้ำหน่อย
เผ็ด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  โอ้ยทั้งร้อนทั้งเผ็ด
จะกินอีกคำหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคำที่สาม คำที่สามเป็นยังไงบ้างพี่มะนาว ระดับความเผ็ดเป็นยังไงบ้างคะเผ็ดมากเลย
เผ็ดมากเลย
ตอนนี้สู้ไหวไหมคะ
สวยค่ะ
ใกล้จะหมดหรือยังโอ้โหยังเต็มถ้วยอยู่เลย โอ้ย โอ้ยเหงื่อเริ่มแตกแล้วนะคะ โอ้ย เผ็ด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 
ใกล้จะหมดถ้วยแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว น้ำจะหมดแล้วอะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้
มากเลยค่ะ
พี่มะนาวก็เผ็ดมากเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปหาอะไรแก้เผ็ดให้พี่มะนาวกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> บ๊ายบายพี่มะนาว